แม่น้ำหอมจากนวนครสวรรค์เหนือกว่าครับเหนือกว่าเลยพายหนีออกมาก่อนดูว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
จะหนีพ้นหรือไม่พ้นที่ดาแม่น้ำหอมเสื้อเหลืองๆในร่องน้ำแดงจะฉีกหนีออกมาพอสมควรแล้วตอนนี้พอตัดสินหนุ่มเขาว่ายังไงเริ่มกดเริ่มบดเริ่มบี้เริ่มจะตีสูตีสีขึ้นมาตอนนี้จะไหวหรือไม่ไหวจะไหวหรือไม่ไหวธิดาแม่น้ำหอมยังฉีกหนีอยู่จ้า
ยังฉีกหนีอยู่แต่มาดีนะครับในนามว่าธิดาแม่น้ำหอมในร่องน้ำสีแดงจากเมืองนครสวรรค์เมืองสี่แควขณะนี้ไม่มีอะไรให้ตกใจค่อยๆปล่อยจังหวะไหลเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับธิดาแม่น้ำหอมเป็นเรือชนะธิดาแม่น้ำหอมเป็นเรือชนะครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับก็ใกล้เที่ยงกันแล้วใครหิวครับเชิญครับฝั่งทิศตะวันตกก็จะเป็นข้าวแกงแม่บัวโรยเจ้าดัง
ในเมื่อพรนาทีเทพธรสอนพรนาทีเทพธรสอนก็ไม่ธรรมดาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อออกปังปังออกปังปังออกเข้าเอาละออกจะผูจะผูครับเจอกับเรือกับพญาวชิระปราการไม่ธรรมดาใส่เสื้อดำจับไปเลยเบียดเข้ามาเลยเบียดเข้ามาเลยเบียดเข้ามาก่อนคอก่อนคอหอมแก้มนะเว้ย
ได้หรือไม่ได้ตอนนี้ทีมงานของนี่แหละครับพรนาทีเทพจรโทในท้องน้ำแรงในเสื้อสีชมพูจำได้แม่นถนัดตาอย่างนี้ทีมเรือพรอะไรนี่พญาวชิระปราการในร่องน้ำระเบิดอยู่ได้เปรียบอยู่พอสมควรตอนนี้ดูกันต่อไปจ้า
ไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้แน่นอนเพราะว่าพอนาทีตีคุมเชิงตีคุมจังหวะดูเอาละครับไล่จังหวะนะอันดับหนึ่งอันดับสองเลยไหลเข้าเส้นไป
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับพรนาทีเทพชโรธรเป็นเรือชนะพรนาทีเทพชโรธรเป็นเรือชนะครับพี่น้องถ้ามาดูคู่ต่อไปภายในหนึ่งคู่สายบี
จะหนีจะไล่จะใครจะขึ้นมาใครจะนำใครจะแซงแข่งกันมาข้อแขนใครจะหนีขยี้แรงๆแซงให้สุดๆไม่หยุดอยู่ที่เส้นชัย
เอาละว่าเรือเพชรกับเพชรเที่ยวนี้ถ้าการจัดสนามกลางพิษณุโลกต่างคนต่างเสียนี่เป็นศึกภายในจังหวัดเพชรบุรีแต่ว่าไทยกระทิงแดงกระทิงแดงจากจังหวัดพิจิตรภายต่างคนไต่เข้ามานายกจักรมาจาก13 ปีอาจารย์โจ้จับไปก็มาจับไปสู้เรือต่างคนต่างเพียรต่างคนต่างเปียให้ใครหนีมาใครดูต่อไปว่าเรือนายกจักรมาจากเทพชยาพรแล้วน้ำแดงจะหนีได้หรือไม่ได้
จะหนีได้หรือไม่ได้จะหนีพ้นหรือไม่พ้นตอนนี้ก็ดึงสตอกโยกยาวๆมาในนามของทีมเรือเทพชยพรเจมส์ทุกสั่งลุยครับเพชรบุรีเพชรบุรีเจอกับเพชรบุรีทีมงานกระทิงแดงเพชรนวาแดงสามชาติเลยพี่นัทบางกอกเริ่มจะกดไปพายที่มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยมาลักษณะนี้เนี่ยจังหวะเขาเรียกว่าดูเรือรู้ตัวครับเพราะว่าเมื่อเจอของแข็งอย่างนี้ต้องทำบกทำใจมาแล้วเรือกระทิงแดงเพชรนวาก็ค่อยๆเกาะหัวเกาะท้ายเกาะเอวพากันไหลเข้าเส้นชัย
ต้องขอบคุณเรือลูกสำราญครับแม่เสื้อผ้าหน้าผมนั้นนะครับทุ่งสวยสดงามครับนี่นะครับสมชิงทุ่งหน้าไทยครับต้องขอบคุณเรือสำราญครับขอบคุณจากใจครับ
เนียนกริบเลยภาพกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเทพชยาพรเป็นเรือชนะเทพ ชยาพรเป็นเรือชนะครับมาอยู่ดูเรือยาวกลางสายบีหนึ่งคู่ครับ
คู่ต่อไปจะเป็นการ
คู่ขี้สูสีดูดีกันเจ้าค่ะ
ไม่รู้ว่าคู่ขี้จูจีกันอยู่ขนาดนี้แต่ว่าเรือดีจากตำบลไผ่ฝางจังหวัดพิจิตรของท่านนายกบุญมีแก้วนำพลอยู่เรื่องนั้นมันจะทำได้หรือได้เจอใครไม่เจอพรเอ๋ยพรวิเชียรร่างลำตีแดงไม่ธรรมดาว่าต่างคนต่างคนต่างคนต่างกันต่างคนฟันกันดุยกระจายมือเข้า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 ใครดีใครอยู่ใครบนใครไปมองด้วยสายตาวัฒนาเรือท่านนายกบุญมีจะเลือกหน้าได้หรือไม่ได้
หนีพ้นหรือไม่พ้นพรวิเชียรในร่องน้ำแดงตอนนี้โหยหัวเรือยังเสมอเสมอกันอยู่ทั้งคู่เอาละครับคาถาลงตีจะทำงานหรือไม่เรือพาชาเรือโยงตอนนี้ ลงน้ำ
มาแล้ว100 เมตรสุดท้ายเอาเลยเมื่อเรือลงตีมันยังไม่ยอมไม่ท้อไอ้แดงเจอชาละวันชาละวันลงมาแล้ววิเชียรชาละวัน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 เข้าเส้นชัย
จะเป็นพันวิเชียร ไหมท่าน หรือจะเป็นชาละวัน เหล่านี้
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ภายมันประทานกันอย่างนี้เอาใครจะได้ เหล่านี้ท่านทั้งหลาย
ไม่รู้
ฝั่งนู้นก็ดี ฝั่งนี้ก็มันแม้มันพายตะบี ตะบันกันมา ต่างคนต่างเคาะหวังที่จะขึ้นหน้า พายมันจริงนางท่านทั้งหลาย
มันจริงๆครับ
เรือที่พายดีไอ้ว่ามันพาเพียนโอ้เอ่ยวิเชียรชนะไป
ครับกรรมการตัดสินให้พรวิเชียรร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะพรวิเชียรร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง